ป้าไปฟังปกรณ์ก่อนใจเย็นๆอ๋อป้าไม่ค่อยได้ฟังจริงๆนะ นอกจากว่าจะขึ้นหน้าฟีดมาช่วงสั้นๆคุณก็ อืม แต่ก่อนป้าก็ คือถ้าเอาจริงๆนะ เมื่อกี้โกโก้เม้นมาใช่ไหม ถ้าคุณประกรณ์ก็เป็น ประกรณ์คุณประกรณ์ อ่าเอ็ดหนิง น้ำตาลเปรี้ยว ถ้ารักและก็อยากจะให้ชัยพลเดินไปข้างหน้าจริงๆอ่ะ ก็ต้องรวมลุงกับป้าเข้าไปด้วยกัน ก็แค่นั้นเอง ป้าก็อยากจะบอกว่าการขายของน่ะ ทุกอย่างก็ขาย เพื่อในช่างใหญ่ที่ทุกคน ต่างก็ปรารถนาดีกับเขาทั้งนั้น ก็มีอยู่แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรมากมาย ป้าก็ขายของทำงาน ก็เพื่อนในช่างใหญ่ ป้าปากพูดว่าเพื่อนในช่างใหญ่ป้าก็พูดอย่างนั้นแล้วก็ใจป้าก็ทำอย่างนั้น พฤติกรรมป้าก็ทำอย่างนั้น แต่ถ้าบางคนบอกว่า ผมก็ทำเพื่อในช่างใหญ่นะแล้วฉันก็ทำเพื่อในช่างใหญ่ แต่พยายามที่จะ อะไรอ่ะ พยายามที่จะไม่เข้าใจ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพื่อจะให้นายช่างใหญ่ปวดหัว เขาเขาเขาไม่อยากจะพูดอะไรมากเขาพูดมาเดี๋ยวเขาพูดตรงๆแล้วมันเป็นประเด็นขึ้นมามันก็จะวุ่นวายไปใหญ่ยิ่งจะไปกันใหญ่ ป้าก็บอกแล้ว ทุกคนขายของข้างนอกไม่มีใครเข้ามา ที่จำปาดง ถ้าแอดหนิงขายของแอดหนิงก็ไม่ได้เข้ามา บางทีแอดหนิงอาจจะโชคดีด้วยซ้ำไปว่าได้เข้ามาไอ้ไหลก็ขายของแต่ไม่มีทางได้เข้ามา ป้าให้ขายของได้ แต่ถ้าป้าจะรับ เข้ามาป้าก็ไม่รับเพราะป้าก็ฟังลุง ลุงบอกว่า ไม่รับเข้ามา ป้าเป็นเมียแล้วป้าก็ ทำเพื่อลุง เพื่อนายช่างใหญ่เหมือนที่ป้าพูด ถ้านายช่างใหญ่บอกว่า เฮ้ยอยากขายของขายได้นะแต่ถ้าให้รับเข้ามาในบ้าน มามา เหมือนแต่ก่อนนายช่างใหญ่เขาทำใจไม่ได้เขาไม่รับ ป้าก็ยอมรับคำที่นายช่างใหญ่พูดตรงนั้น ป้าก็ไม่รับเข้ามาอยู่แล้ว และป้าก็ไม่เคยไป สร้างความหวาดระแวงให้กับ เอฟ ซี ให้ระแวงกัน ป้าฟังนะ เมื่อกี้โกโก้เม้นเข้ามา ว่าให้ฟังคุณประกรณ์ ป้าไม่ได้ฟังแต่ป้า เอาสิ่งที่ป้าพูดเนี่ยตั้งแต่ ทั้งหมดทั้งมวลเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่มันเป็นประเด็นกันเนี่ยเอามาพูดทีเดียวเลย ว่าคุณทะเลาะกันเพราะว่า ห่วงลุงพลห่วงช่างใหญ่ แต่ในความห่วงใยของคุณ มันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว ทั้งสามคนมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเพราะความห่วงใยของคุณในลักษณะ อิงความรู้สึกของตัวเอง ห่วงใยชัยพลโดยอิงความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ได้สนไม่สนความความรู้สึกของเขาเขาบอกว่า อย่างเขาบอกกับป้าป้ายังไม่ว่าอะไรเขาเลย อยากขายของขายไปแต่จะให้เข้ามาเหยียบนาจำปาดงเขาไม่ให้เข้ามา อยู่ใครอยู่มัน ป้ายังฟังสองหูป้าเท่าทุกวันนี้เลย ป้าก็บอกป้าไม่ได้รับเข้ามา ถ้าอยากขายของก็ขายไป เพราะสิ่งที่เราเจอแล้วก็เผชิญมาน่ะมันไม่มีใครเดินเคียงคู่เรามา มี เอฟ ซี ที่เดินเคียงคู่เรามา มียูทูบเบอร์ที่มากับเราตั้งแต่แรกเป็นเพื่อน แต่ทุกคนพอถึงเวลา มันก็ต้องมีการแยกย้ายไป ทุกคนก็ต้องทำมาหากิน แต่ในเมื่อมันเป็นปัญหาขึ้นมา ทุกคนก็ต้องยอมรับถ้าถามว่ายูทูบเบอร์อยู่ลุงกับป้าน้อยลงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลุงกับป้าเนี่ย ทำใจไว้แล้วตั้งแต่ เกิดเรื่องมาว่าพอถึงจุดอิ่มตัว ทุกคนก็จะต้องแยกย้ายกันไปอยู่ดี หลายๆครั้งที่ลุงอ่ะ อ่ายังมีอีกประเด็นหนึ่งที่มันเป็นประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องราวที่ มีการเขาเรียกว่าอะไรต่อปากต่อคำกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อที่จะ ให้เรื่องราวมันสงบลง แต่ความคิดของนายช่างใหญ่บอกว่า ไม่อยากจะทำให้ประเด็นให้ไปปะทะคารมกับใครเพราะผลกระทบมันจะมาที่ลุง มาจากที่นายช่างใหญ่ เข้าใจไหม คนที่ฟังพยายามจะเข้าใจนายช่างใหญ่ไหมว่าถ้าคุณทำประเด็น มันไม่ใช่เรื่องการช่วยนะการทำประเด็นที่แบบต้องไปโต้ผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะผลสุดท้ายเขาก็บอกว่า นายช่างใหญ่เนี่ย เป็นคนสั่งเป็นคนอะไรประมาณเนี้ย ถึงอยากให้ทุกคนแยกย้ายแล้วก็ทำคอนเทนต์ของใครของมัน แต่บางคนก็บอกว่าหยุดไม่ได้ เพราะต้องทำมาหากิน ยิ่งถ้าหากว่า มันมีการปะทะเพื่อจะชี้แจงอะไรหลายๆอย่าง ความจริงใจอ่ะมันก็ใช่อยู่ว่าอยากชี้แจงเพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เฮ้ยเข้าใจ ผู้ชายคนนึงนะ แต่ว่ามันก็มี อีกทางอีกส่วนหนึ่งก็ ประเด็นเหมือนกันการช่วย ให้ผู้ใหญ่เขาเข้าใจ แต่อีกส่วนหนึ่งเขาไม่มองอย่างนั้นนะถ้าเขามอง ถ้าเขามองว่าการพูดปะทะคารม มันช่วยให้ เหมือนเป็นการปกป้อง เหมือนเป็นการปกป้องชัยพล แต่ยิ่งทำประเด็นขึ้นมาเท่าไหร่ เขายิ่งหมั่นไส้ เขายิ่งมองว่า เฮ้ย ไอคนนี้มันเป็นมหาอะไรวะ มันมีคนมาปกป้องแล้วแบบ มันใหญ่มาจากไหนหรืออะไรประมาณเนี้ย มันมีกลุ่มยูทูบเบอร์ที่แบบ คอยขนาดนี้เลยเหรอ เขาถึงได้ คิดที่จะทำยังไงที่จะให้มันแตกแยกกันออกไป ถึงนายช่างใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยหยุดเถอะทุกคนหยุดได้ไหม ผมอ่ะโดนเยอะ แต่หลายๆคนก็บอกว่ามันหยุดไม่ได้ เพราะเขาต้องทำมาหากิน คำนี้นายช่างนายช่างใหญ่ก็สะอึกเหมือนกัน งั้นก็ไม่เป็นไร ช่างใหญ่ก็บอกว่า คุณทำไปเถอะ เพราะว่าลุงก็ห้ามใครไม่ได้ เพราะทุกคนก็มีตัวตนเป็นของตัวเอง การปกป้องมันก็เหมือนมีดสองคมนั่นแหละ ตั้งแต่เริ่มเป็นลุงพลมาเนี่ย เขาไม่มองที่ตัวคนฟาดสักเท่าไหร่ บางทีเขาจะมองมาที่ไอ้ตัวเรื่อง ความหมั่นไส้ทุกอย่างมันก็จะมาตกอยู่ที่ นายช่างใหญ่นั่นแหละ ความหมั่นไส้ก็ถึงทุกวันนี้ก็ยังโดนอยู่ทุกวันเนี้ย แต่ก็เข้าใจทุกคนว่า การปกป้องอ่ะ ก็เพื่อคนที่รัก แต่ทุกวันนี้มันเบาบางลงมันอะไรลง ก็อยากจะบอกว่า เขาถึงเขียนในใน ในใบผ้า สองสามวันที่แล้วอ่ะ กี่วันที่แล้วที่เขาเขียนลงไปน่ะ เขาอยากให้เข้าใจความหมายของเขา ว่าถ้าคุณรักผมจริงๆ คุณเข้าใจผมจริงๆอ่ะ คุณต้องรู้เสียปัญหาที่คุณคุณทะเลาะกันมันเกิดจากอะไร คนที่เป็นแม่แม่ เอฟ ซี หรือว่าคนที่ เป็นคนที่รักลุงพลป้าแตนจริงๆน่ะ เขาฟังแค่นิดเดียวเขาก็เข้าใจแล้วและอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็ไม่ชอบให้คนทะเลาะกันหรือว่าอะไร เป็นปัญหาให้ปวดหัวกันหรอก แต่จริงๆมันก็มีอยู่ แค่สามคนที่ คิดต่างออกไปคิดต่างเพราะว่าตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นลุงพลป้าแตนมาเนี่ยไม่มียูทูบเบอร์คนไหน ที่บอกว่า เชียร์ลุงไม่เชียร์ป้า แต่จะมี เอฟ ซี ที่บอกเอ้ยชอบลุงชอบป้า อันนี้มี เอฟ ซี ที่บอกคนนี้ชอบลุงคนนี้ชอบป้านะบางทีชอบทั้งสองคนแต่ไม่มียูทูบเบอร์คนไหน ที่มาแบ่ง เอฟ ซี ประมาณว่าส่วนลุงส่วนป้าไม่มีจริงๆ ไม่มีเลยที่ยูทูบเบอร์คนไหนจะบอกว่าฉัน ลุงนะฉันป้านะไม่มีแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่เม้นต์มาในคอมเมนต์นะมี นี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ลุงรู้สึกว่า ทำไมต้องแบ่งแยกเพราะว่าเราเราคือครอบครัวที่ใหญ่มากๆตั้งแต่แรกมา ยิ่งมาทำประเด็นแยก ยิ่งทำให้ หลายๆคนเข้าใจกันแตกตื่นไปอีกอย่างหนึ่งช่องลุงพลป้าแตนตอนนี้ มันเป็นช่องเล็กๆจริงๆไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรมาก มีซับแค่ห้าหมื่นซับ ไม่เป็นช่องใหญ่มันสี่ห้าแสนเหมือนแต่ก่อน ที่เวลาไลฟ์สดจะมีคนดูกันเยอะๆเข้ามาถึงแม้ว่าจะซับแต่เวลาทำคลิปจะยอดน้อยแต่เวลาที่ไลฟ์สดหรืออะไรก็จะมีคนที่ อยู่ในห้าแสนนั้นเข้ามาจะเยอะกว่าปกติ เป็นช่องเล็กๆที่เหมือนกับเกิดใหม่นี่แหละ แต่อยากจะบอกว่าถ้ายังไม่เข้าใจกันอีก ถ้าบอกว่ารัก แต่ช่างใหญ่เนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วว่า เขาไม่รับใครเข้ามาอีกแล้ว ญาติญาติของป้าก็เหมือนกัน ไม่มีใครรับ เข้ามาแต่เข้าใจว่าถ้าเขาไม่ด่ามันจะดีกว่าไหมล่ะ หรือว่าจะจะฟังเขาด่าแป๊บแป๊บแป๊บต่ออีกสักสี่ห้าปี พอเขาด่าก็ว่าเขาด่าพอเขาไม่ด่า ก็เอาข้างหลังมาเปรียบเทียบป้าไม่ได้ว่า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 สันว่าป้าไม่ได้พูดเหมือนเข้าเข้าข้างใครนะ แต่การที่ไม่มีคนด่ามันจะดีกว่าไหมล่ะจะมาลักษณะแบบไหนก็ตามจะมาแบบเล่ห์แบบเหลี่ยมป้าว่าป้าพอจะรู้ทันหมด เพราะว่าเล่ห์เหลี่ยมก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ ไม่มีใครที่จะมาเอาอะไรกับลุงกับป้าได้เพราะว่า มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวที่เราจะทำอะไรให้ใครเราก็จะต้องคุยกันก่อน นอกเสียจากว่า ความรักที่มีให้ลุงให้นายช่างใหญ่มันจะมีอะไรแอบแฝงมากกว่านั้น มันถึงเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้